สำหรับในวันนี้นะครับเราก็มีลูกค้านะครับ Honda Civic เอฟ ดี นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลย สองพันยี่สิบ เข้ามาติดตั้งภายในครับเรามาดูกันเลยครับ สำหรับภายในของ Honda Civic เอฟ ดี ตัวนี้นะครับก็จะมีติดตั้งในส่วนของหน้าจอนะครับ มีครอบเกียร์แล้วก็มีแผงควบคุมระบบปรับอากาศนั่นเองครับฉีดน้ำนะครับให้กับตัวฟิล์มนั่นเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างการติดตั้งครอบเกียร์นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ไม่สะดวกมาติดตั้งกับทางร้าน ทางร้านเรามีจำหน่ายนะครับอุปกรณ์ ที่คุณลูกค้าสามารถนำไปติดตั้งเองได้ครับ เป็นตัวอย่างในการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยภายในนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกมาติดตั้งกับทางร้าน สามารถที่จะ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆไปติดตั้งเองได้นะครับ นี่ขั้นแรกนะครับก็ต้องเป็นการทำความสะอาดก่อนนะครับ คลีนผิวรถก่อนนั้นจะคลีนเสร็จนะครับก็มาเป็นขั้นที่สองนะครับ พ่นน้ำใส่ใส่ตัวพ่นน้ำใส่ตัวฟิล์มนะครับขั้นตอนที่สอง เพื่อที่จะทำการติดตั้งลงไปนั่นเองครับว่า ฟิล์มนะครับจะถูก ตัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับจะเข้า ล็อกของมันพอดี เข้าเบ้าของมันพอดีเลยครับนี่ครับใช้แชมพูนะครับผสมลงในน้ำ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดนะครับ ผสมอ่อนๆนะครับแล้วก็ เขย่านะครับให้เข้ากันขั้นตอนของการ ไล่ฟองอากาศออกจากตัวเนื้อฟิล์มนะครับ ระหว่างชั้นฟิล์มกับตัวพื้นผิวรถนั่นเองครับ การติดตั้ง ฟิล์มตรงบริเวณฝาถังน้ำมันครับตรงบริเวณเบ้าประตูนะครับเริ่มจากการ คลีนพื้นผิวตัวรถก่อนนะครับทำความสะอาด เอาคราบฝุ่นคราบสกปรกออกไปก่อนครับ ตรงบริเวณเบ้าประตูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จก็เช็ดทำความสะอาด เรียบร้อยครับหนึ่งบาน